ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับทางร้านเราเนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่มค่าใช้จ่ายในการจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับ เอฟ ซี ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลาเดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลย รายการแรกนะครับเป็นเหรียญหล่อเก่าโบราณนะครับหลวงปู่ชูวัดนาคปกนะครับ พิมพ์พุทธซ้อนนะครับ เอฟ ซี องค์นี้เป็นพระหล่อโบราณสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ปู่ชูนะพี่นะปู่ชูวัดนาคปกนะครับเก่าๆเดิมๆนะครับ อ่าเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับ รายการนี้ขอห้าร้อยบาทนะครับเหรียญหล่อปู่ชูวัดนาคปก สวยๆนะพี่นะหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลย นะครับรายการที่หนึ่งนะครับ เอฟ ซี รายการที่หนึ่ง ต่อมานะครับเป็น รายการที่สองนะครับ จะเป็นรูปหล่อนะครับองค์นี้เป็นหล่อ พระชัยวัดพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับวัดราชบพิตรนะครับ เอฟ ซี เป็นปีสองสี่เก้าห้านะครับอันนี้ก็เป็นพระหล่อโบราณเก่าๆเลยนะครับ ดูง่ายๆนะครับดูง่ายๆสวยๆนะพี่นะนานๆจะเจอนะครับพระหล่อโบราณ นะครับสาย วัดราชบพิตรนะพี่นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นพระยุคเก่านะครับสองสี่กว่า สองสี่เก้าห้านะครับ แบ่งปันให้ พี่พี่ เอฟ ซี นะครับได้ เช่าหากันนะครับองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทนะพี่นะ อ่าเหรียญหล่อ พิมพ์สามเหลี่ยมวัดราชบพิตรรายการที่สอง ต่อมารายการที่สามนะครับจะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อนวะนะครับพิมพ์อัปเช่แข้งขีด ปีศูนย์ห้านะครับองค์นี้ต่อโค้ดเฉลิมพลด้านหลังนะครับ พิเศษเลยคือพระเนี่ยเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับเก่าๆแบบนี้นะครับ แบ่งปัน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเก่าๆสวยๆแบบนี้นะครับ เนื้อนวะโลหะนะพี่นะนี่ นะครับนานๆเจอนะพี่นะนานๆเจอนะครับพระสวยนะครับนี่เห็นไหม ร่องรอยการตอกนะครับการตกแต่งพิมพ์นะพี่นะ คมชัดนะครับแล้วชัดเจนสวยงามดีนะครับ นี่ เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาท รายการที่สามนะครับผม ต่อมารายการที่สี่เป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อแฉ่งบางพังนะครับ เอฟ ซี องค์นี้เนี่ยเขาอ่า เขาจะบอกว่ายังไงเขา เขาแต่งองค์พระนะครับให้เหลือแต่ องค์พระโมคคัลลาพระสารีบุตรนะครับ แล้วก็ พระพุทธนะครับตรงกลางนะพี่นะ เหรียญนี้อาจจะหล่อออกมาแล้วไม่สมบูรณ์นะครับ หรือว่าหล่อแบบ สวยนั่นแหละ แต่เจ้าของเนี่ยอยากจะได้เป็นพิมพ์แบบนี้ก็เลยแต่งมาเป็นแบบนี้นะครับ สวยเก่าๆนะครับสำหรับ เหรียญหล่อพ่อแฉ่งบางพังนะครับ เป็นของ หล่อโบราณเนื้อโลหะทองผสมนะครับ เป็นพระโมคคัลลาพระสารีบุตร แล้วก็พระพุทธ นะครับตรงกลางนะครับ สวยๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้พี่คลาสสิกดีเอาห้าร้อยนะครับ รายการที่สี่ ต่อมารายการที่ห้านะครับเป็นแหวนนะครับอ่าเป็นแหวนพี่รอดนะครับ อุปชาม่วงวัดบ้านทวนนะครับ อันนี้ก็เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับเนี่ยเห็นไหมดูลักดูความเก่านะครับ เอาไปเจ็ดร้อยนะครับ สวยๆแบบนี้นะพี่ สวยๆแบบนี้นะครับ นานๆจะเจอนะครับ นานๆจะเจอ นี่นะครับ เก่ามากนะพี่นะเก่ามากนะครับ ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับสำหรับที่ระลึกนะครับ เอ้ยของของแหวนนะครับพี่รอดอุปชาม่วงวัดบ้านทวนนะครับ เจ็ดร้อยบาท รายการที่ห้า ต่อมารายการที่หกนะครับ เป็นจอบ หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับ เอาห้าร้อยนะครับองค์นี้ จอบสมัยเอ่อสองสี่หกกว่านะพี่นะทันหลวงพ่อเงินนะครับทันหลวงพ่อเงินนะพี่นะ นี่แต่อันนี้เนี่ยเป็นของหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับ เป็นพิมพ์คล้ายๆหลวงพ่อเพชรนะครับ นี่จอบเนี่ยก็พิมพ์ทรงเดียวกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เอฟ ซี เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ก็แบ่งปันให้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับในจอบ เก่าๆนะครับ ชิ้นนี้ ห้าร้อยบาทนะห้าร้อยบาท รายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ด จะเป็นเหรียญนะครับ เนื้อเงินลงถมนะครับของเอ่อพระพุทธโสธรนะครับ อันนี้เป็นปีศูนย์เก้ารุ่นสร้างโรงพยาบาลนะครับ เนื้อเงินลงถมนะพี่นะ เนื้อเงินลงถมสวยๆแบบนี้ เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท นี่สวยงามนะครับชิ้นนี้ นี่นะครับ นานๆเจอเลยนะครับ ยิ่งสภาพสวยแบบนี้นะครับ ถือว่า ไม่เจอกันง่ายๆแน่นอนนะครับ อ่าเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ เนื้อเงินลงถมนะครับ ปีศูนย์เก้าหลวงพ่อโสธรนะครับ ต่อมารายการที่ แปดนะครับ จะเป็นเหรียญหล่อนะพี่นะ อ่าเป็นพิมพ์พระพุทธนะครับอันนี้วัดสุทัศน์นะครับเอาสามร้อยห้าสิบบาท นะครับ เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่แบบนี้เลย นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับสำหรับพระพุทธนะครับเหรียญหล่อวัดสุทัศน์ สามร้อยห้าสิบบาท รายการที่ แปดนะครับต่อมารายการที่เก้า จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อนวโลหะนะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็จะเป็นเหรียญไตรมาสนะปีหนึ่งแปด เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทมีต่อโค้ดชัดเจนบริเวณด้านหลังนะครับเป็นโค้ดเม็ดงา แล้วดูนะครับเห็นไหม เหรียญสวยๆแบบนี้เลยพี่เห็นไหม นี่นะครับ ต่อโค้ดสองหนึ่งนะครับบริเวณด้านหน้าเหรียญนะพี่นะเหรียญเป็นเนื้อนวะนะครับสำหรับปู่ทิมไตรมาสนะครับเหรียญนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนี่ จัดได้นะครับเจ็ดร้อยไม่แพงนะครับรายการที่เก้า ต่อมารายการที่สิบนะครับเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะครับ เอฟ ซี องค์นี้เนี่ยเลี่ยมจับขอบเงินเก่าโบราณนะครับนี่แล้วดูนะครับ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังไว้แบบนี้เลยนะครับ เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ เอฟ ซี หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ พิมพ์ขี่ไก่หางพวง นี่นะครับองค์นี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับสวยๆแบบนี้เลยพี่เห็นไหม มวลสารจัดนะครับ พระพิมพ์สวยนะครับเลี่ยมเงินเปิดหน้าเปิดหลังนะครับเก่าๆนะพี่นะเก่าๆ หนึ่งพัน บาทนะครับองค์นี้รายการที่สิบ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ก้นหนูนะครับเนื้อนวะโลหะนะครับอ่าเอาเจ็ดร้อยนะครับ องค์นี้เอาเจ็ดร้อยต่อโค้ดเป็นก้นหนูนะพี่นะแล้วพระเนี่ยเป็นเนื้อนวะนะครับ เอฟ ซี ไม่ค่อยเจอนะครับพระสวยๆเก่าๆแบบนี้เนี่ยดูจมูกนะครับ จมูกโด่งปี๊ดเลยนะครับ จมูกโด่งปี๊ดแบบนี้เลย สวยงามดีนะพี่นะตรงนี้ ถ้าชอบใจรายการนี้ก็ จัดได้นะครับถือว่าจัดได้เลยนะครับ นี่นะครับ เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะหลวงพ่อเกษมนะครับเนื้อนวะโลหะก้นหนูองค์นี้นะครับปีหนึ่งกว่านะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวขออภัยแป๊บหนึ่งนะพี่นะ ต่อมารายการที่สิบสองนะครับ สิบสองจะเป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์ฐานคู่ องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบนะครับผม เป็น พระพิมพ์ฐานคู่วัดระฆังนะครับ เนื้อหนึกๆนะครับ เก่าๆแบบนี้นะครับ นานๆเจอนะ พระสวยนะครับ นี่นะครับผม ก็ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับฐานคู่องค์นี้นะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย เก่ามากนะครับองค์นี้ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์นี้เนื้อเก่าหนึกนุ่มแน่นอนนะครับองค์นี้ ถึงยุคนะครับ ต่อมารายการที่สิบสาม สิบสามจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับอินทโชโตนะพี่นะเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเหรียญนี้เอา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่าเนื้อเงินขอ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท หลวงพ่อทองสุขนะครับรุ่นฉลองกุฏิ สองสี่เก้าแปดวัดตโนดหลวงนะครับเหรียญดำๆไม่ได้ผ่านการใช้เท่าไหร่นะครับ ถือว่าเหรียญสวยนะพี่นะเหรียญนี้ อ่าถือว่าเหรียญสวยเลย หนึ่งพันเก้าร้อย บาทใครชอบ อ่า ปิดได้เลยนะครับปิดได้เลย หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่ จะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบนะครับเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับลงยาหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เหรียญสวยนะ นี่นะครับปีสองห้าหนึ่งแปด สวยๆแบบนี้นะครับแล้วดูโค้ดนะเห็นไหม ต่อโค้ดคมชัดนะครับ ลงยาจีวรหน้ากากเงิน สวยมากนะพี่นะจมูกไม่มีล้มไม่มีโดนเลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเนี่ยดูตัวตัด ด้านหลังนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรายการที่สิบสี่ ต่อมารายการที่สิบห้า จะเป็นพระพิจิตรนะครับองค์นี้เป็น พระพิจิตรแขนหักศอกนะครับ เนื้อชินเงิน ดูค่าขี้กรุข้ามความเก่านะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาท เก่ามากนะพี่นางองค์นี้ สวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับพระพิจิตรนะครับแขนหักศอกเนื้อชินเงินนะครับ ห้าร้อยบาทอยู่ในเลี่ยมนะครับ ต่อมารายการที่สิบหก จะเป็นสิงห์นะครับตาแดงหลวงพ่อหอมวัดชากหมากนะครับ ตัวนี้แปดร้อยบาทนะครับ นี่ ดูสินการแกะความเก่านะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้ ไม่ค่อยเจอนะครับ เป็นสิงห์ตาแดงนะครับ หลวงพ่อหอมวัดชากหมากแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทรายการที่สิบหก ต่อมารายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระปิดตาไม้แกะเก่าๆแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นของสำนักไหนนะพี่นะจะเป็นสายใต้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับต้องให้พี่ๆพิจารณากันเอาเองนะครับแต่ไม้แกะอุชานโลงแบบนี้เก่าแน่นอนนะครับ นี่ดูนะครับ เป็นไม้แกะแบบการแกะเนี่ยแกะด้วยสิ่วนะครับงานแบบว่าเป็นงาน handmade งานโบราณเลยนะพี่นะ ขอ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เอฟ ซี หนึ่งพันสองร้อย บาทไม่รู้จะเป็นปู่รอดวัดในลงหรือว่าหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วหรือว่าจะเป็นทางสายใต้นะครับอ่า เห็นไหมหรือจะเป็นทางหลวงพ่อเสง อ่าวัดแหลมทรายนี้ผมไม่มีความรู้เลยนะแต่ได้มาเนี่ยเก่าๆแบบนี้มีจานแล้วก็อุชานรงค์นะครับ พิมพ์แปลกดี หนึ่งพันสองร้อย บาท รายการที่สิบเจ็ด ต่อมารายการที่สิบแปดเป็นหลวงปู่ทวดนะครับอาปาเช่ปีศูนย์ห้า องค์นี้แข้งขีดนะครับหล่อโบราณ สภาพสวยนะครับอีกหนึ่งรายการ ห้าร้อยบาทนะครับผม เอาไปห้าร้อยบาทนะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้ ใครชอบใจรายการนี้ก็จัดได้เลยนะครับไม่ต้องรอแบบ ให้คลิปจบหรือว่าอะไรนะพระสวยอยู่แล้วนะครับ เนี่ยขี้เบ้าแน่นๆนะครับองค์นี้ ขี้เบ้าแบบทั่วองค์แน่นๆเลยนะครับ เป็นพิมพ์อาปาเช่แข้งขีดศูนย์ห้า ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท รายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมารายการที่สิบเก้าเป็นรูปหล่ออาจารย์แจ๊ะนะครับเต็มองค์นะครับ เอฟ ซี องค์นี้เอาห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับ ผิวขึ้นพายเงินสวยๆนะครับ เมื่อวานลงไปหนึ่งรอบแล้วเผื่อ เอฟ ซี ท่านใดยังไม่เห็นนะเพราะว่าพระสวยนะครับ เนี่ยพี่ผิวขึ้นพายเงินแบบเนี้ย ไม่รู้แบบ เผื่อ เอฟ ซี ท่านใดไม่เห็นนะสวยนะพี่นะเก่าเลยพี่มีรอยช่อ นะครับสำหรับพิมพ์อาจารย์แจ๊ะนะครับเต็มองค์นะครับ ลูกศิษย์หลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานใช้ชนวนมวลสารเก่านะครับในการสร้างนะครับ รายการที่สิบเก้า ห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่ยี่สิบ จะเป็นพระปิดตาขมวดมวยหลวงพ่อทาวัดพเนงแตกนะครับ เอฟ ซี องค์นี้เก่าเนื้อสำริดเลยนะครับ จัดให้พี่ๆ เอฟ ซี สี่ร้อยบาท นะครับ สี่ร้อยบาทใครชอบรายการนี้ก็ จัดได้นะครับใครชอบรายการนี้ก็จัดได้ นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่ นะครับ เอฟ ซี เนื้อสำริดเก่าชัดเจนนะครับ ปิดตาขมวดมวย หลวงพ่อทาวัดพเนงแตก สี่ร้อย รายการที่ยี่สิบ ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจะเป็นปิดตาคล้ายๆหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ เอฟ ซี องค์นี้เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับนี่ เก่าๆเลยนะครับ เนื้อแห้งเก่าแบบโซนกะลาเลยนะครับขอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ปิดตาปู่ไข่เชิงเลนนะครับ เนื้อผงคุกลักออกโซนกะลา เลี่ยมเงินหัวสิงหนาๆแบบนี้นะครับนี่ นี่นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเก่าสวย รายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อมารายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระพุทธชินราชนะครับอินโดจีน สองสี่แปดห้าองค์นี้สวยมากนะครับ นี่หล่อโบราณนะครับดูผิวพรรณนะครับ ความเก่า ขอห้าร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี ห้าร้อยบาท ใครชอบจัดจัดได้เลยนะครับ ห้าร้อยบาทไม่แพงนะครับราคานี้ ราคานี้ไม่แพงนะครับ เอฟ ซี เผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะ นี่แบ่งปันให้เลยนะครับหน้าเสาห้านะครับ ต่อโค้ดนะครับต่อโค้ด นี่นะครับเดิมๆแบบนี้นะครับ เป็นพิมพ์เสาห้านะครับ ห้าร้อยบาทนะเก่ากึกนะพี่นะรายการที่ยี่สิบสอง ต่อมา รายการที่ยี่สิบสามนะครับเป็นเหรียญหล่อกลีบบัวพระพุทธนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีเอาสามร้อยห้าสิบบาทหลังยันตรีนะครับ เนื้อผงนะครับพิมพ์เพิ่มคมชัดดี นี่นะครับ สวยๆเลยนะพี่นะ สวยๆเลยนะครับนี่ มีตะกรุดนะครับ สำหรับกลีบบัวหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสาม ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่เป็นงาแกะนะครับหน้า แกะเป็นเขาเรียกว่า หน้ายักษ์แบบนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นหน้าท้าวเวสสุวรรณหรือว่าอะไรนะพี่แล้วด้านหลังมีรอยจานแบบนี้ อันนี้เป็นงานะครับเป็นงานะครับ ไม่ทราบว่าเป็นของหลวงปู่อะไรนะพี่นะ แต่แกะมาเก่านะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เอฟ ซี หนึ่งพันห้าร้อย บาท นี่นะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ เอฟ ซี โหนะชัดเจนนะสำหรับ เป็นงาแกะนะครับ แกะเป็น ท้าวเวสนะครับแกะเป็นท้าวเวส หน้าเป็นหน้าเป็นยักษ์อะไม่รู้เขาเรียกอะไรนะพี่นะด้านหลังมีรอยจานแบบนี้แล้วดูแตกลานเลยนะพี่นะเนี่ยแตกยาวไปนะเป็นงาแน่นอนนะครับ ขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทใครชอบจัดได้จัดนะ รายการที่ยี่สิบสี่ ต่อมารายการที่ยี่สิบห้า จะเป็นผงสุพรรณนะครับขอ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะผงสุพรรณเลี่ยมเงินนะ องค์นี้ก็พระเก่านะครับ เบญจภาคีเนื้อดินเมืองไทยเลยนะพี่นะ นี่มีคราบลาดำคราบความเก่าต่างๆนะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนอกนูนตั้งสวยๆนะครับองค์นี้รายละเอียดดีมากนะครับ รายละเอียดดีมาก หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี ท่านใดชอบก็จัดได้จัดนะ จัดได้จัดนะ หนึ่งพันหกร้อย บาท รายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบห้า ต่อมารายการที่ยี่สิบหกนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินปู่เอี่ยมนะครับวัดหนังนะครับวัดหนังเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินเลี่ยมจับ อขอบเงินเก่าโบราณเปิดหน้าเปิดหลังแบบเนี้ยเอา สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาท สำหรับคนที่ชอบอยากเล่นสายหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเงิน นะครับ เหรียญนี้ก็ต้องบอกได้ว่าเป็นหนึ่งในเบญจภาคีเหรียญนะครับ ของประเทศไทยนะครับแล้วเหรียญเนื้อเงินด้วยนะครับหายากนะครับไม่ต้องสืบและดูความเก่า นะครับ เก่ามากนะพี่นะหนึ่งไอ้สามพันบาทนะครับนี่เลี่ยมเงินเก่าๆแบบนี้เลย สามพัน บาทนะพี่นะ นี่ลองดูนะครับลองดู ใครชอบจัดนะโอกาสดีๆที่จะมีเหรียญแบบนี้มาเนี่ย ยากนะครับไม่ค่อยเจอนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ ต่อมายี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเป็น เหรียญหล่อนะครับ ปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะ นี่ เขาเรียกว่าเหรียญหล่อ เนื้อทองคำนะครับบัวห้าเม็ด เหรียญหล่อบัวห้าเม็ดหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า องค์นี้นะครับ พระสวยมากนะครับเนี่ยค่อยๆดูค่อยๆพิจารณานะด้านข้างมีรอยตะบงรอยตะไบนะ อ่าชิ้นนี้ก็ เนี่ยดูเลยน้ำหนักเนี่ยประมาณ หกกรัมนะครับหกกรัม สวยเก่าแล้วเป็นทองคำแท้นะครับชิ้นนี้ ทองคำแท้เลยนะครับสำหรับเหรียญหล่อบัวห้าเม็ดนะครับหลวงปู่สุขรอบที่แล้วเนี่ยจะเป็นบัวสามเม็ดนะบัวเล็บช้างนะพี่นะ เนี่ยพี่เนื้อทองคำนะพี่นะเก่าสวยนะครับ ให้ดูนะเผื่อพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดชอบนะครับเอา สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ สามหมื่นหกพัน บาทนะพี่นะ เหรียญหล่อบัวห้าเม็ดทองคำปู่สุขปากคลองนะครับ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวให้ดูใบเปอร์เซ็นต์ นี่ มีใบเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับทองแดง แปดจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็สังกะสีนะครับเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ เห็นไหมเขายิงไปที่เปอร์เซ็นต์นะครับตรงตรงกลางขององค์พระเลยนะครับ สวยๆนะได้มาหนึ่งรายการมีใบเปอร์เซ็นต์ยิงให้พร้อม ขอ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ บัวห้าเม็ดปู่สุขปากคลองนะครับ เก่าเก็บสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สามหมื่นหกพัน บาทใครชอบจัดได้จัดนะ อ่า ต่อมา รายการที่ ยี่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดนะหัวโตรุ่นแรกนะครับเลี่ยมเงินแท้ๆนะครับหนาๆนะพี่เอ้ยไม่ใช่เงินนะพี่เลี่ยมทองนะครับเลี่ยมทอง ขออภัยนะพี่อันนี้เป็นเหรียญเลี่ยมทองนะครับปู่ทวดรุ่นแรก อ่าหลังอาจารย์ทิมนะครับสวยๆแบบนี้เลย นะครับ เอฟ ซี สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหัวโตหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นแรกกะไหล่ทองเลี่ยมทองแท้นะครับ แล้วดูนะครับนี่เห็นไหม ทองตีตา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เนี่ยทองคำ หกหมื่น กว่านะพี่นะ หกหมื่น กว่าเหรียญนี้เอา หนึ่งหมื่น สองพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ เอาไว้เนี่ยใช้ได้เลยขึ้นคอได้เลยนะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทรายการที่ยี่สิบแปด สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ